เอาละครับท่านผู้ฟัง เปิดโปงขบวนการนรก สแกมเมอร์เกาหลี 73 ชีวิตถูกเนรเทศกลับบ้านเกิด หลังกัมพูชาทนแรงกดดันไม่ไหว ซึ่งแก๊งนี้เนี่ยกวาดเงินไปกว่า 1,100 ล้าน ด้วยการลวงให้รัก เบื้องลึกกลโกงสแกมข้ามชาติ วีรกรรมคู่รักขึ้นเขียง เปลี่ยนหน้าหนีคดี งานนี้เขมรปราบปรามจริง หรือแค่เล่นละครตบตา ในเมื่อตัวเลขคนร้ายที่ซ่อนอยู่มีเป็นพัน แต่จับมาโชว์แค่ 7% จากพนมเปญสู่อินชอน เที่ยวบินประวัติศาสตร์ล้างบางแก๊งดูดเงิน บทเรียนราคาแพงที่ไทยต้องดูไว้ เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง ผม ThaiTime จะเล่าให้ฟังครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการอาชญากรรมข้ามชาติเลยทีเดียว เรื่องนี้ต้องบอกว่าของจริงไม่ใช่แค่ข่าวลือ เมื่อเช้าวันศุกร์ที่ 23 มกราคม ปี 2569 ที่สนามบินอินชอนเกาหลีใต้ ได้รับพัสดุพิเศษส่งตรงมาจากกัมพูชาเลยครับ เป็นผู้ต้องหาชาวเกาหลีใต้ 73 ชีวิต ที่ไปก่อเหตุต้มตุ๋นคนชาติเดียวกันอยู่ในแดนเขมร งานนี้สร้างความเสียหายไปกว่า 33 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 1,100 ล้านบาท โอ้โห คนแค่หยิบมือเดียวปั่นหัวคนจนหมดตัวได้ขนาดนี้ มันเลวร้ายมากครับ คือเครื่องบินเช่าเหมาลำของสายการบินโคเรียนแอร์แตะพื้นรันเวย์ตอน 9 โมง 41 นาทีตามเวลาท้องถิ่น แล้วประตูเครื่องเปิดออกปุ๊บ ตำรวจเกาหลีที่บินไปคุมตัวมาประกบซ้ายขวาเลยครับ ผู้ต้องหาทั้งชายและหญิงรวม 73 คนเดินลงมาในสภาพสวมกุญแจมือ เรื่องนี้มันเริ่มเดือดมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2568 ที่มีนักศึกษาเกาหลีไปเสียชีวิตปริศนาในเขมร เพราะถูกหลอกไปทำงานในตึกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำเอาคนเกาหลีโกรธแค้นรัฐบาลเขมรหนักมาก จนท่านผู้นำเกาหลีต้องบี้ทางการทูตสุดฤทธิ์ จนในที่สุดรัฐบาลพนมเปญที่ปกติจะชักช้าเรื่องพวกนี้ ก็ต้องยอมคายผู้ต้องหากลุ่มใหญ่นี้ออกมาเพื่อลดกระแส งานนี้บอกเลยว่าพี่ไทยเราดูไว้เป็นตัวอย่างครับ เกาหลีเขาเอาจริงในการปกป้องคนของเขามาก พวกสแกมเมอร์ 73 คนนี้เนี่ยสามารถปั่นหัวคนจนสูญเงินไปได้ถึง 33 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 1,000 ล้าน เขาทำกันได้ยังไง บอกเลยว่ามันคือศิลปะแห่งการต้มตุ๋นยุคใหม่ครับ ตัวเลขความเสียหายระดับ 1,100 ล้านบาท จากคนแค่ 73 คนเนี่ย ถ้าหารเฉลี่ยออกมา คนหนึ่งทำเงินได้เป็น 10 ล้านบาทเลย วิธีการของพวกนี้เขาไม่ได้มานั่งสุ่มโทรหาเบอร์แปลกๆ แล้วบอกว่าพัสดุตกค้างแบบเด็กๆ แล้วครับ เขาใช้โมเดลที่เรียกว่า Pig Butchering หรือการเชือดหมูครับ หลักการคือพวกนี้จะใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์กับเหยื่อเป็นเดือนๆ ผ่านแอปหาคู่หรือโซเชียลมีเดีย คุยกันเช้าถึงเย็นถึงจนเหยื่อตายใจ รักหัวปักหัวปำหรือนับถือเป็นพี่เป็นน้อง จากนั้นก็ค่อยๆ หยอดเรื่องการลงทุน คริปโตเคอเรนซีหรือหุ้นทิศ แรกๆ ให้เหยื่อถอนเงินได้จริง ได้กำไรเห็นๆ พอเหยื่อโลภทุ่มเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต หรือไปกู้หนี้ยืมสินมาลงตูมเดียว นั่นแหละครับ จังหวะลงมือ เงินทั้งหมดของเหยื่อก็จะหายวับไปกับตา ถอนไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ บล็อกหนีทันที ที่น่าเจ็บใจคือพวกนี้มีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเหมือนบริษัทเลยครับ มีฝ่ายหาเหยื่อ ฝ่ายคุย ฝ่ายไอทีทำเว็บปลอม และฝ่ายฟอกเงิน โอ้โห แล้วแค่คนกลุ่มเดียวสร้างความเสียหายได้มหาศาลขนาดนี้ แล้วถ้าทั้งตึกนั่นเป็นสแกมเมอร์ทั้งหมด ความเสียหายจริงจะประเมินค่าได้ขนาดไหนครับ คือตึก 1,000 ในซีฮานุวิลหรือปอยเปตที่เราเห็นสูงใหญ่ๆเนี่ย จุคนได้เป็นพันหรือหลายพันคน ถ้าแค่ 70 กว่าคนยังกวาดเงินไปได้ 1,000 ล้านบาท ลองเอาตัวเลข 1,000 คูณเข้าไปสิครับ อื้อหือ ตัวเลขมันจะพุ่งไปแตะระดับหมื่นล้านหรือแสนล้านบาทได้สบายเลย
ข้อมูลจาก UNODC หรือสำนักงานยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ เขาประเมินไว้ว่า แหล่งซ่องสุมพวกนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำเงินได้รวมๆกันปีละมหาศาล ยิ่งกว่างบประมาณแผ่นดินของบางประเทศอีกครับ มันคือโรงงานผลิตเงินเถื่อน เงินที่ได้มาก็นำไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ ซื้ออาวุธ หรือขยายกิจการต้มตุ๋นให้ใหญ่โตขึ้นไปอีก มันถึงเป็นเนื้อร้ายที่แก้ไม่หายสักทีในภูมิภาคบ้านเรา ซึ่งภัยเงียบยุคดิจิทัลที่น่ากลัวที่สุดคือ Romance Scam โดยใช้ Deepfake ครับ เขามีวิธีการเนียนขนาดไหนถึงหลอกคนให้รักและโอนเงินได้ โดยไม่เคยเจอตัวจริง คือยุคนี้เห็นหน้าก็เชื่อไม่ได้แล้วครับ กรณีของคู่รักสแกมเมอร์ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด พวกนี้เขาใช้เทคโนโลยี Deepfake แบบ Real Time เวลาวิดีโอคอลคุยกัน เขาใช้โปรแกรมสวมหน้ากากดิจิทัลทับหน้าตัวเองไปเลย จะขยับปาก ยิ้ม หรือหัวเราะ หน้าในจอก็ขยับตามเป๊ะๆ เหมือนตัวจริงมายืนอยู่ตรงหน้า เขาจะเลือกหน้าตาพิมพ์นิยม หรือหน้าตาที่ดูน่าเชื่อถือมาคุยกับเหยื่อ สร้างสตอรี่เป็นนักธุรกิจหนุ่มหล่อหรือสาวไฮโซ พอเหยื่อได้วิดีโอคอลเห็นหน้าเห็นตา ก็หมดความระแวงครับ คิดว่ามีตัวตนจริง หารู้ไหมว่าคนปลายสายไม่ได้หน้าตาแบบที่คุยด้วยเลย ความเนียนระดับนี้แหละครับ ที่ทำให้เหยื่อกว่า 100 ราย ยอมโอนเงินให้รวมกันกว่า 400 ล้านบาท โดยที่ไม่เคยเจอตัวจริงสักครั้ง และในยุค AI ครองเมือง เราจะมีวิธีจับผิดคนในจอได้อย่างไร เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการถูกสวมรอยใบหน้าและเสียงมาหลอกลวงเงิน มันมีวิธีจับผิด AI ง่ายๆ แบบบ้านๆ แต่ได้ผลอยู่ครับ ถ้าสงสัยว่าคนที่คุยด้วยในวิดีโอคอลเป็นตัวจริงหรือเปล่า ให้ท้าเขาทำท่าแปลกๆ เช่น การหันหน้าข้าง บอกให้เขาหันซ้ายหรือขวาแบบ 90 องศาช้าๆ เพราะ AI ส่วนใหญ่จะเก่งแต่หน้าตรง พอหันข้างปุ๊บ หน้าอาจจะหลุด เบี้ยว หรือมีรอยต่อให้เห็น อีกอย่างคือเอามือปัดหน้าดู ลองให้เขายกมือขึ้นมาบังหน้าหรือโบกมือผ่านหน้า ถ้าเป็น Deepfake ภาพมือมักจะจมหายไปในหน้าหรือหน้าจะกระตุก และก็ต้องสังเกตแสงเงาครับ ดูว่าแสงที่หน้ากับแสงในห้องมันไปทางเดียวกันไหม ถ้าเขาอิดออด อ้างเน็ตไม่ดี สัญญาณกระตุก ให้รีบวางสายและบล็อกทันทีครับ อย่าไปเสี่ยง มันมีคู่รักสแกมที่ถึงขั้นต้องไปศาลหนีคดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งวีรกรรมที่ทั้งคู่ทำไว้เนี่ยกวาดเงินไปได้ 400 ล้านเลยครับ คู่นี้คือนายคังวัย 32 และนางสาวอันวัย 29 ครับ สองผัวเมียคู่นี้เป็นระดับตัวท็อปที่ใช้ Deepfake หลอกคนรวยโดยเฉพาะ เขาจะเจาะกลุ่มเหยื่อที่มีเงินหนา สร้างโปรไฟล์หรูหรา หลอกให้ลงทุนจนได้เงินไปกว่า 400 ล้านบาท พอกวาดเงินได้เป็นกอบเป็นกำ และรู้ว่าตำรวจเริ่มตามกลิ่นเจอ ทั้งคู่ก็ตัดสินใจหอบเงินไปขึ้นเขียงยกเครื่องหน้าใหม่หมด หวังจะเปลี่ยนตัวตนให้จำไม่ได้ เพื่อหลบหนีการจับกุม วางแผนหนีแยบยลขนาดนี้ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดเงื้อมือกฎหมายครับ เปลี่ยนหน้าหนีได้ แต่หนีความผิดไม่ได้
บอกเลยว่าในปี 2023 ปีเดียวเนี่ย ทั่วโลกต้องสูญเสียเงินให้กับแก๊งต้มตุ๋นไปมหาศาลมาก UNODC เขาบอกว่าแค่ปีเดียวมูลค่าความเสียหายจากแก๊งต้มตุ๋นในแถบบ้านเราเนี่ยสูงถึงระหว่าง 18,000 ล้านถึง 37,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 6 แสนล้านถึง1ล้าน2แสนล้านบาท โอ้โห เงินมหาศาลขนาดนี้เอาไปสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงได้ทั้งประเทศ หรือแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้หลายรอบเลยนะครับ นี่คือเงินที่ถูกดูดออกจากกระเป๋าคนทำมาหากินสุจริต ไปเข้ากระเป๋าโจรข้ามชาติที่ลอยนวลอยู่ใกล้ๆเรานี่เอง การส่งตัวแก๊งต้มตุ๋นกลับประเทศครั้งนี้ นักวิเคราะห์ก็มองว่าเป็นแค่การจัดฉากของเขมร เพื่อลดแรงกดดันจากนานาชาติมากกว่าการปราบปรามจริงครับ เพราะจู่ๆเขมรก็ขยันจับส่งคนร้าย ทั้งที่เมื่อก่อนเงียบกริบ คือมันมีแรงกดดันมหาศาลมาตั้งแต่คดีนักศึกษาเกาหลีเสียชีวิต ไปจนถึงจีนที่เริ่มเอาจริง ไล่บี้จับเฉินจื้อเจ้าพ่อทุนจีนเทาส่งกลับปักกิ่งไปก่อนหน้านี้ กัมพูชาเลยต้องแสดงให้เห็นว่าฉันก็ทำนะ เพื่อรักษาหน้าและรักษาความสัมพันธ์กับเกาหลีใต้ที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่ แต่จะถามว่าปราบจริงไหม ก็คงจริงในระดับหนึ่งแต่เหมือนเด็ดดอกไม้มากกว่าถอนรากครับ เพราะจับไปแค่ 73 คน จากคนเป็นพันมันน้อยนิดมากครับ ถ้าไม่กวาดล้างเจ้าหน้าที่ที่รับส่วยด้วย เดี๋ยวพวกนี้ก็กลับมาใหม่เหมือนเดิม ที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าการจับกุมครั้งนี้อาจเป็นเพียงการเชือดไก่ให้ลิงดู ก็เพราะว่าตัวเลขประเมินบอกว่ายังมีคนร้ายอีกเพียบซ่อนตัวอยู่ครับ ทางการเกาหลีเขาประเมินว่ามีคนของเขาติดอยู่ในนั้นถึง 1,000 คน แต่ที่จับมาได้เนี่ย 73 คนเท่านั้น นี่มันคิดเป็นแค่ 7%เองนะครับ อีก 900 กว่าคนหายไปไหน อาจจะยังนั่งทำงานต่อ หรือถูกย้ายไปซ่อนที่อื่นแล้วก็ได้ การส่งกลับของเขมรครั้งนี้มันเลยเหมือนการส่งส่วยให้จบๆไปทีละล็อตเพื่อลดกระแสสังคมในเกาหลีมากกว่า ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง ก็ต้องบุกทลายให้หมดทุกตึกพร้อมกันไปหล่ะครับ นี่มันก็ทำให้คนก็สงสัยว่างานนี้มีนอกมีในหรือเปล่า หรือแค่เลือกส่งเฉพาะคนที่หมดประโยชน์แล้วกลับเกาหลี แล้วเมื่อ 73 คนนี้กลับถึงเกาหลีใต้ ตำรวจจะมีวิธีแยกแยะยังไง ว่าใครคือคนร้ายตัวจริงที่สมัครใจทำและใครคือเหยื่อที่ถูกบังคับขู่เข็นมา นี่คือโจทย์หินเลยของตำรวจเกาหลีเลยครับ แต่เขาก็มีวิธีดูอยู่ โดยเขาแค่เช็คจาก 1. มือถือและพาสปอร์ต ถ้าใครถือพาสปอร์ตเอง มีมือถือใช้ติดต่อโลกภายนอกได้อิสระ ส่วนใหญ่คือสมัครใจครับ เพราะถ้าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ยเขาจะถูกยึดหมด 2. ตำแหน่งงาน ถ้าเป็นระดับหัวหน้าคุมคนอื่น หรือทำฝ่ายเทคนิคหรือบัญชี ส่วนใหญ่คือตัวการครับ แต่ถ้าเป็นพนักงานโทรศัพท์ระดับล่างที่ต้องทำยอด ถ้าทำไม่ได้โดนซ้อม อันนี้อาจจะเป็นเหยื่อ
3. เส้นทางการเงิน ถ้ามีเงินกลับบ้านเป็นกอบเป็นกำ ซื้อของแบรนด์เนม อันนี้ชัดเจนว่าไปกอบโกย และ 4 คือประวัติเก่าครับ พวก 73 คนนี้หลายคนมีหมายจับติดตัวจากเกาหลีอยู่แล้ว หนีคดีไปทำ ก็มักจะเป็นคนร้ายมากกว่าเหยื่อ
และคนที่สมัครใจไปเป็นโจร กับคนที่ถูกหลอกไปเป็นเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ย บทลงโทษทางกฎหมายมันจะแตกต่างเป็นราวฟ้ากับเหวเลยครับ ถ้าเป็นเหยื่อ กฎหมายจะกันไว้เป็นพยาน ไม่โดนลงโทษ และจะได้รับการเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจ แต่ถ้าเป็นโจรสมัครใจ งานนี้โดนหนักแน่นอนครับ ยิ่งเกาหลีเพิ่งแก้กฎหมายใหม่เมื่อปลายปี 2568 ใครที่ทำผิดฐานฉ้อโกง แบบองค์กรที่มีเหยื่อเยอะๆ โทษจำคุกสูงสุดพุ่งไปถึง 30 ปี หรืออาจถึงตลอดชีวิต นอกจาก 73 คนนี้ก็ยังมีอีกกว่า 60 ชีวิตรอคิวส่งกลับ และอีกนับพันที่ยังไร้ร่องรอย รัฐบาลเกาหลีใต้ก็คงต้องใช้ไม้นวมปนไม้แข็งบีบเขมรต่อไป ซึ่งอีก 60 คนที่รออยู่ก็น่าจะถูกส่งกลับเร็วๆนี้ แต่ปัญหาคือพวกที่เหลือที่ยังหาไม่เจอ ซึ่งพอมีการบีบที่เขมรเกิดขึ้น พวกแก๊งนรกพวกนี้ก็จะย้ายฐานหนีไปที่ที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึง เช่น เมียวดีในพม่า หรือสามเหลี่ยมทองคำในลาว รัฐบาลเกาหลีใต้รู้ดีครับว่าอาจจะทำอะไรมากไม่ได้ในดินแดนคนอื่น สิ่งที่ทำได้คือการตัดท่อน้ำเลี้ยง ประสานกับตำรวจสากล และกดดันผ่านจีนให้ช่วยไล่บี้ในพื้นที่เหล่านั้น รวมถึงต้องเตือนคนในชาติให้หนักว่า อย่าหลงเชื่อไปทำงานสบายรายได้ดี เพราะของฟรีไม่มีในโลกครับ จากปฏิบัติการส่งผู้ร้ายข้ามแดนครั้งประวัติศาสตร์นี้เนี่ย สิ่งที่ทำให้ได้รู้เลยก็คือ กฎหมายประเทศเดียวเอาไม่อยู่ โจรมันไร้พรมแดน ตำรวจก็ต้องไร้พรมแดนด้วย การที่เกาหลีใต้ส่งเครื่องบินไปรับถึงที่ คือการแสดงอำนาจรัฐที่เด็ดขาด ตัดปัญหาขั้นตอนส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนที่ยุ่งยาก และที่สำคัญต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแบบเรียลไทม์ และเพื่อนบ้านที่มีประวัติสีเทาอย่างเขมรเนี่ยไม่น่าไว้ใจอย่างยิ่งครับ ประเทศไหนที่ปล่อยปละละเลยให้มีซ่องโจร รัฐบาลประเทศอื่นต้องร่วมมือกันกดดันทั้งทางเศรษฐกิจและการทูต อย่าปล่อยให้เขาหากินบนความเดือดร้อนของชาวโลก สำหรับไทยเราก็อย่าให้บ้านเรากลายเป็นทางผ่าน หรือฐานที่มั่นใหม่ของพวกมันเด็ดขาด ประชาชนเองก็ต้องติดตามข่าวสารเยอะๆ และอย่าหลงเชื่อพวกนี้เด็ดขาด สวัสดีครับ